สวัสดีครับนี่นะฮะซัมซุงสามเหลี่ยมข้างหลังผม แนวทางการถอดล้างซัมซุงสามเหลี่ยมบางช่างบอกว่าถอดยากถอดไม่ได้ ถอดอันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวมาดูผมฮะผมจะถอดยังไงมาดูกันครับ นี่เลยฮะซัมซุงสามเหลี่ยมที่ผมถอดฮะ แกะออกมาก็จะแบบ โล่งๆแบบนี้เลยนะฮะเนี่ย โล่งๆเลย โคกระลอกหายไปนะครับ คอยไฟฟ้าเดี๋ยว เรามาดูว่า โครงกระรอกที่เราถอดมาลงมาแล้วมันจะเป็นยังไง นี่เลยฮะ ถาดน้ำทิ้ง หนึ่งถาดน้ำทิ้งเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างกันนะฮะ สองทำความสะอาด ใบพัดโครงกระรอกอันนี้เราดูแลอยู่เป็นประจำนะฮะแล้วบ้านลูกค้าค่อนข้างจะสะอาดนะฮะ แต่ว่าก็ ล้างตามรอบครับเพราะว่าลูกค้าแจ้งว่าคอมเพรสเซอร์นี่มีดอกหญ้า เกาะเยอะมากครับ ดอกหญ้าเกาะคอมเพรสเซอร์เยอะมากๆเนี่ย มันจะเป็นยังไงอ่ะดอกหญ้าเกาะคอมเพรสเซอร์มากๆดอกหญ้าเกาะคอมเพรสเซอร์มากๆนะครับคอมเพรสเซอร์เนี่ยตอนนี้อยู่นอกบ้าน ตอนนี้เราอยู่ที่ บึงคำพร้อยลำลูกกาคลอง7ครับดอกหญ้าเกาะคอมเพรสเซอร์มากๆคอมเพรสเซอร์ก็จะระบายความร้อนได้ไม่ดีเท่าที่ควร ก็ทำให้ แอร์ทำงานหนักครับ ไม่ค่อยเย็น ถึงแม้ตัวในจะสะอาดรักษาดีแค่ไหนแต่ตัวนอกเราเลี่ยงไม่ได้กับสิ่งสกปรก ฝุ่น จากรถที่วิ่งไปวิ่งมาฮะเพราะฉะนั้น เราล้างตัวในละเอียดดีก็จริง ให้ลูกค้าใช้ได้นานก็จริงแต่ว่าคอยล์ร้อนด้านนอกก็ต้องล้างตามรอบตามกำหนดเวลาเหมือนกันครับ หมั่นดูฮะบ้านใครทำถนนมีฝุ่นมีดอกหญ้า หมั่นดูคอมเพรสเซอร์ฮะ เรียกเราได้ครับ สถานีแอร์บ้านครับจริงใจบริการ สวัสดีครับ